ปาด ภาพเบิ่งงู
ถามเบิ่งก่อน
ชุดสีม่วงอีกแล้ว ชุดใหม่
สีม่วงคือขายดีแต่ปีนี้
เอายับเก้าอี้ออกใส่ซุปให้เบิ่งแน่
ใจดีเลยนะแต่ว่ารุ่นนี้ละมันต้องมีนะ
หนูต้องใส่ฉากละสองชุดนะลูก มันถึงจะหมด
มันไม่หวานไม่ไหวแล้ว เมื่อวานนี้ก็พอแหงแล้วนะ
ชุดหลายปานนี้ต้องใส่ฉากละสองชุด ปาดชุดใหม่น้องยี
สุดในสวัสดีวันเสาร์ ต่อไปนี่สิมีทุกสูตรเด้
เออ
มือใดนี่ใส่มือนี้วันหยังก็ใส่ตามสีนะ
เออ ใส่ตามสี
แมนค่ะ ขอบคุณนะคะ
มือ ปาดแบบพร้อมใส่เลยตัวนี้
พร้อมใส่
อ้าว ผู้ใดเตะปาก
สั่งยังอีก อ้าว
ผู้ใดเตะปาก <laughs>
ดับหมดเลย
ซูบังดู ขอบ อันนี้คือนิรนามไม่รู้จักเหรอ หรือเพื่อนบอกอยู่
บอกได้ค่ะ พี่หลิวค่ะ
อ๋อ
นี่ใส่สมุน
พี่สาวเพื่อนสร้างให้
เห็นดาวจะน้องคนมาทางนี้
แต่ว่า อันพี่น้องอันย่าหยีเพื่อนอันสั่งสุดให้เพื่อนสิมักสั่งแบบฟูฟูอุยอุย น่ารักน่ารักเป็นสูทเซเลอร์มูนว่าซั่นนี่เด้ ก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวนะคะ
เออเอาเลยพี่
อยาก
พี่หักมุมกล้องแล้ว ตามสบาย
โทรศัพท์ เน็ตนั่นบอก กระโดดไหม
อะไรนะ
มันอัพเยอะมันอัพคลิปได้บอก
เดี๋ยวอย่าฟาวถ่ายคลิปอยู่ <laughs> แม่แดงก็ได้จักว่าส่วนคุยเรื่องอีหยังเดี๋ยวนี้ โอ้บอกเข้าใจวิถีของยูทูบเบอร์เลย
ขาซะเนาะ
คุยอะไรก็คุยได้แต่ห้ามชวนคุยพูดพื้นคนนะคะ <laughs>
แป๊บนึงนะแม่
เออเข้ากันเด้กับปั่นทรงผมนี่
เออใส่ออกไปเลย
เพิ่นเฮ็ดตรงนี้ได้บ่
ม่วงนี่อย่างเดียวม่วงน้ำเงิน
เอามันคือเป็นตาหัดอันนั้นแขนแท้
ม่วงน้ำเงิน
มี หวดบ่ได้